สวัสดีค่ะ เจอกับวรุตาอีกแล้ว วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ค่ะ วันพุธที่จะถึงนี้คือวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ประเทศเยอรมันจะ Lockdown ปิดทั้งหมดเลยนะคะ ปิดร้านค้าทุกร้าน ยกเว้นร้านขายอาหารเท่านั้น เดี๋ยววันนี้วรุตาจะพาทุกๆคนมาเดินดูนะคะว่า ร้านแต่ละร้านลูกค้าจะมีเยอะมากขนาดไหน อันนี้วรุตาผ่านร้านขายผลไม้ โอ้โห น่าทานมากๆเลยค่ะ ลูกเลยโอ้ยไปค่ะ เราเดินกันต่อเลยเมื่อกี้ผ่านร้านขายผลไม้ ไปค่ะ ไปดูบรรยากาศในแต่ละร้านว่าเขาเป็นกันยังไงบ้าง ผู้คนจะพลุกพล่านเพื่อจะซื้อข้าวของซื้อของขวัญในวันคริสต์มาสกันขนาดไหน ดูกันไปเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นร้านขายถั่วขายขนมขายของหวานค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ แวะผ่านมาทางนี้อีกทีนึงค่ะ ผู้คนก็บอกเลยนะคะว่า ก็เริ่มที่จะพลุกพล่านมากกว่าปกติ เดินดูกันไปแบบยาวๆเลยนะคะ วรุตาต้องใส่มาสเกอร์ด้วยค่ะ เพราะว่าทุกคนเกือบจะทุกคนใส่มาสเกอร์ เพราะว่าพวกเกือบจะพลุกพล่านกันเต็มไปหมดเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ยาวๆดูกันยาวๆเลยนะคะ อันนี้เป็นร้านขายรองเท้าค่ะ ร้านขายรองเท้า คนเยอะไหม ก็โอเคนะคะ ไม่เยอะมาก ไปดูร้านขายของของขวัญกันดีกว่าค่ะ เดินกันไปเรื่อยๆ ร้านตรงโน้นเป็นร้านขายน้ำหอมค่ะ มีผู้คนเยอะไหมอ้าคนยืนซื้อของซื้อเข้าแถวกัน ก็เยอะอยู่นะคะ เป็นของขวัญวันคริสต์มาสค่ะ ไปเลยค่ะ มาดูร้าน เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ร้านขายเสื้อผ้า ก็โอเคค่ะ ก็โอเค ไม่เยอะมาก แล้วมาดูร้านขายของเดคอรี่ โอ้โห เพื่อนๆ เต็มไปหมดเลย เดี๋ยววรุตาก็จะเข้าไปซื้อด้วยละค่ะ จะไปซื้อแชมพูซื้ออะไรพวกนี้เต็มเลยค่ะ เยอะมากๆเลย คนซื้อของเยอะมากเลยค่ะ โอ้ เต็ม ทิ้งช่วง โอ้ วรุตาจะเข้ามาซื้อของขวัญด้วยค่ะ เพราะว่าจะซื้อแบบนี้ ชุดนี้นะคะจะเป็นชุด สำหรับอาบน้ำแล้วก็ ไอโลชั่นทาตัวแล้วก็จะมีครีมด้วยค่ะ ครีมอันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้ายูโรเก้าสิบห้าค่ะ ก็ตกอยู่ที่ประมาณ สามร้อยหกสิบ บาทค่ะ ในหนึ่งแพ็คนี้นะคะ วรุตาเขาจะเข้ามาดูของขวัญด้วยค่ะ คนพลุกพล่านกันเยอะมากเลยล่ะค่ะ เป็นอะไรที่บอกได้เลยนะคะว่าโอ้โห สนุกสนานกันน่าดูเลยค่ะ ก่อนวันที่จะปิด Lockdown กันจริงๆในประเทศเยอรมันค่ะ เหลืออีกวันก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ คนก็รีบที่จะซื้อข้าวของกันไปค่ะ ซื้อแชมพูมาสองปุกค่ะ แชมพูนี้เป็นของยี่ห้อของร้านค่ะ ดี เอ็ม นะคะ อันละ สามสิบหก บาทเองค่ะ สามสิบหก บาทน้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยมิลลิลิตร นะคะ เราก็สามารถใช้ได้เป็นช่วงที่ Lockdown นะคะ ซื้อแชมพูมาสองอันค่ะ อันหนึ่งก็เป็นเกี่ยวกับมะพร้าวค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นเกี่ยวกับ ใส่วิตามินแล้วก็น้ำมันเอ่อ ของ อะไรนะ มันเดลของเม็ดอัลมอนด์ค่ะ โอเคค่ะ วรุตาแค่นี้ หนึ่งยูโรค่ะ ว่าจะซื้อสองกลายมาเป็นซื้อสี่ไปเลยค่ะ อันนี้สองยูโรก็ตกมาเจ็ดสิบกว่าบาทสองอันค่ะ สองยูโรนะคะเพื่อนๆ สี่อันค่ะ ออกจากร้านซื้อของมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันต่อนะคะว่า ผู้คนจะมากมายขนาดไหน มาเดินซื้อของก่อนที่ทุกอย่างจะปิดลงค่ะ ไปเลยนะคะ ไปกันเลย นับตั้งแต่วันพุธนี้เป็นต้นไปนะคะ ทุกคนก็จะ หยุดอยู่กับบ้านค่ะ ทุกอย่างปิดหมดยกเว้นร้านขายอาหารเท่านั้นนะคะที่จะเปิด
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
ผ่านร้านขายดอกไม้ก็อดจะดูไม่ได้ค่ะ
Okay.
นี่คือต้นลิลลี่ค่ะ ลิลลี่ หรือจะเป็นเรียกว่านสีทิศบ้านเรานะคะ โอ้โห กล่องอันเบอเร่อเลยยาวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกลิลลี่ก้านยาวยาว ดูดอกไม้นะคะ กุหลาบเต็มไปหมดเลยค่ะ ไป เราไปเดินกันต่อเลยนะคะ ดอกนี้ก็สวยค่ะ ก็เรียกว่าคริสโรส สวยมากๆเลยนะคะ เป็นดอกไม้ในช่วงของฤดูหนาวที่เขาจะปริบานค่ะ แล้วก็จะมีของตุ๊กตาเล็กๆเป็นคริสต์มาสเห็นไหมคะ สวยมากๆเลยค่ะ เดินกันต่อเลยค่ะ ในท่ามกลางบรรยากาศ อันนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะร้านนี้ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อนๆ ไปเลยค่ะ ไปเดินกันต่อเลย ไปดูสภาพของผู้คน โอ้ย อันนี้ แวะหน่อยได้ไหมอะ สวยมากๆเลยค่ะ สวยมากๆเลย เห็นไหมคะ สวยมากๆเลย ร้านขายของวันคริสต์มาสค่ะ เครื่องตกแต่งช่วงวันคริสต์มาส ก็จะมีลูกอันนี้เล็กๆด้วยละค่ะ แต่ละลูกนะคะ อันละ แปดสิบ เซนต์ค่ะ แปดสิบ เซนต์ก็ตกอยู่ประมาณ สามสิบ บาทค่ะ ลูกละ สามสิบ บาทค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นหัวของลิลลี่ ต้นว่านสีทิศที่ก้านใหญ่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ตัวตุ๊กตาตัวนี้น่ารัก ตัวนี้ก็น่ารัก น่ารักหมดเลยค่ะ รูปหัวใจค่ะ สวย อันนี้ก็บอกว่า ลดนะคะ เหลืออันละ สิบสองยูโรเก้าสิบเซนต์ค่ะ น่ารักไหมคะ เหมือนหน้าคนเลย ตรงนี้ก็น่ารัก มาค่ะ เข้ามาอีกร้านนึงมาดูของนะคะ เมื่อกี้ก็ต้องจ่อคิวรอดูค่ะ อันนี้มีกล่องที่เป็นเซตแบบนี้ อ่า จะซื้อของที่เป็นเซตแบบนี้ค่ะ จะเอาไปจับของขวัญ อันนี้เซตนี้ เซตนี้ก็สวยดีค่ะ อันนี้เซตนี้ สิบ ยูโรค่ะ สิบ ยูโรก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยหกสิบ บาทค่ะ แสงมันสะท้อน อันนี้ อันนี้ราคาก็ไม่แพงค่ะ น้ำหอมของปารีสเซตนี้ แปดยูโรเก้าสิบห้าค่ะ ส่วนเซตข้างล่างนั่นคือแค่ เจ็ดยูโรสี่สิบห้า อันนี้ เจ็ดยูโรเก้าสิบห้าค่ะ วรุตาไม่รู้จะเอาแบบไหน แต่ชอบแบบนี้ค่ะ ชอบแบบนี้ ซื้ออันนี้ไปอีกอันนึงค่ะ เป็นน้ำหอมคู่กับ อันนี้เป็นแชมพูแล้วก็ที่อาบน้ำ แล้วก็นี่เป็นน้ำหอม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น โรออนค่ะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ชุดนี้อีกชุดหนึ่งค่ะ ไปค่ะ ซื้อของเสร็จแล้ว โหย จะบอกว่าคนไม่เยอะก็เยอะนะคะ ก่อนที่จะถึงวันพุธนี้วันที่ สิบหก ธันวาคม ประเทศเยอรมันเขาก็จะปิดหมดแล้วล่ะค่ะ ยกเว้นร้านขายอาหารเท่านั้น วันนี้วรุตาก็เลยออกมาดูสถานการณ์ว่าเป็นแบบไหน แล้วก็มาซื้อของขวัญด้วยค่ะ เพราะว่าในครอบครัวเขาจะมีของขวัญให้แก่กันวรุตาก็เลยต้องออกมาซื้อค่ะ และเป็นการลำบากใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ซื้อของขวัญให้กับใครสักเท่าไหร่ ก็เลยตัดสินใจยากให้กับเพื่อนๆ วันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูสถานการณ์ ก็ผู้คนก็เร่งกันซื้อข้าวของ แต่ก็ไม่ถล่มทลายอย่างที่คิดนะคะ ร้านนี้ก็ปิดกิจการค่ะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอะไรช่วงนี้ ที่ทุกคนเขากำลังจะเตรียมตัวซื้อข้าวของในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ แต่ก็ไม่เยอะเท่าที่คาดคิดเอาไว้ อาจจะเป็นเพราะว่าผู้คนมีกำลังในการซื้อน้อยลงค่ะ ยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพดูแลร่างกายกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นกันทั่วหน้าแล้วค่ะ ยังไงก็ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องชีวิตเรียบง่ายวารุตาด้วยนะคะ มีอะไรดีๆมานำเสนอเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องชีวิตเรียบง่ายวารุตาด้วยนะคะ เจอกันค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.